สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมากินยำปูม้าแต่ว่าเอาแบบสะดุ้งน้ำฮ้อนเด้อพี่น้องเมาสมันจะกินบ่ จะกินอีกบ่ บางหันเพิ่นกินหอยนางรมสาวสารคามมาสิบ่กินน้ำมันดิบก็เลยขอเพิ่นไป สะดุ้งน้ำฮ้อนพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างจ้ะกินเลย อืม อืม บอกคำเดียวแซ่บมาก ยำใส่บกม่วงแซ่บอีหลีพี่น้องไอ้หอยไข่ มาจ้ะมา อืม ดึงหูออกก็บ่ออกเลย จะว่ากินอีนะ แซ่บอีหลี แซ่บพี่น้อง บ่อยากสิเว้าหลาย เลิกงานมาฮอดเด้อก็กินนี่พี่น้องสาวสารคาม มาฮอดบ้านรถมันติดมื้อนี้ มาเด้อก็กินเด้อเก่าล่ะ อืม เลิกงานแล้วบ่ ตา ตา เลิกงานแล้วบ่ <laughs> หายเหนื่อยไหม พี่น้องได้ยินเสียงกบห้องป่ะจ้า โอ้กบเอาสมานห้องพี่น้อง จ้ะ อืม คนมักสด อยากกลับมาโลด เวียติงดูหลาย เอิ้นมากินน้ำบ่มากินพี่น้องติงก็แก๊กก็แก๊กเห็ดเฮาหัวหมูหัวดอกด่านคนอยากกินน้ำ ยำปูม้าพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บแบบอร่อยอร่อยแบบฟินฟิน ใสแจ๋วเลยพี่น้อง สะดุ้งน้ำร้อนจ้า สาเลิกงานพอดีพี่น้อง สาหน่อยเลิกงานพอดี กินแบบแซ่บๆ สะดุ้งน้ำร้อน เพราะ ประมาณ สูตรนี้แซ่บๆพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สาวสารคามใส่บกม่วงน้ำใส่หัวไข่น้ำ แกะปูแล้วล้างล้างล้างสะดุ้งน้ำร้อน เพราะถ้าสะดุ้งเป็นเป็นแบบใดหาคนบ่ฮู้เด้พี่น้องท่านสิบอก ล้างกุ้งถิ่มลงหม้อฟงเอาขึ้นเลย แซ่บ อืม บ้าหวานบ่กินบ่ค่ะ
อิ่มแล้วครับ
อยากให้กินน้ำแม่ อืม แล้วมักหอยพ่อใหญ่นี่ <laughs> แล้วมักหอย <laughs> สาวท่านไปซื้อหอยนางรมให้เรา อยากกินยำเผ็ดๆแล้วบ่ถ่า แล้วตัดก่อน อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง กระดองมันเขาเล่มที่หลัง โตมากเลย ยังสดๆอยู่สะดุ้งน้ำร้อนเราเอาขึ้นเลย กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว กินปูนี่มันแซ่บดิพี่น้องแต่ว่ามันต้องเอากากออกนำ มาคำก็กินคำสาวสารคามอยากยำใดกินน้ำนั่น อืมแซ่บ แซ่บขนาดทั้งเผ็ดทั้งเค็ม มักอ่าง กินไปน้ำอ่างไปน้ำ นี่คือนิสัยสาวสารคามเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย หน่วยจุดปาก เสียดายกินให้เบิดเสียดาย โอ้ยแซ่บขนาดทั้งเผ็ดทั้งเค็มพี่น้องยังเอาต่อจ้า <laughs> อืม อ่างพี่น้องกินไปน้ำอ่างไปน้ำมักอ่าง เบาสมานอยากอยู่เด้ หังกินคักแล้ว พี่น้อง นั่งยิ้มเงืองลัง
นั่งให้แรงใจครับ
จำดีเด้อ
แซ่บบ่สาวสารคาม อ้ำ อ้ำ อ้ำ
แซ่บ มันนั่งหัวสาวสารคามหัวจังกับบ่หัว
อับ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 
แซ่บ แซ่บพี่น้องมะม่วง
อ้าม โอ้ เฮ็ดให้พี่น้องอยากนำเฮ็ด
เฮ็ดเองนี่นี่บ่ได้บ่ได้ใส่บักทั่วบ่มักทั่วลิสงบ่มัก
เฮ็ดให้ เอฟ ซี อยากนำเด้นี่เนาะ อ้ามพุ่นน่ะ
กินไปน้ำอ่างไปน้ำเพียงนี่ใส่สาวสารคาม
ฟังเสียงกบไปนำ
กบห้องมันอบอบ ป้าซ้ำกินตำบักม่วงแซ่บอีหลี
ห้องอีกนะกบห้องอีกนะ
แซ่บขนาดทั้งเผ็ดทั้งเค็มพี่น้องขออนุญาตมาดข้ามจ้า เติมน้ำจักหน่อยเผ็ด น้ำเย็นๆนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บขนาดทั้งเผ็ดทั้งเค็ม แต่ว่าเด็กๆว่าสิมีเบิ่นอีกอยู่ดิพี่น้อง รถมันติดมาหอดคำว่าจะไปแกงหน่อไม้กิน แซ่บอีหลีพี่น้องโอ้ยแซ่บบัดนี้ก็สิเรียกขามันกับกระดองมัน
ทั้งกินทั้งให้
อืม เรียกขากับกระดองมันพี่น้อง
เอา
แต่เล่มบัดสุดท้าย อืม บูหาโตอืม อืม แซ่บพี่น้อง อืมแล้วกินน้ำคอยคอยเพชร บ่าวสมานมากินน้ำพี่น้องตั้งน้ำคนไปกิน พี่น้องเคยเผ็ดบ่ แซ่บโอ้ยแซ่บพี่น้องเดี๋ยวไปขากับกระดอง อีบ่เพิ่นว่าแซ่บขนาดทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งบ่าวสมาน มัน เอิ้นบ่าวสมานบ่ติงเอิ้นมันแงกปั๊บ นี่บอกว่าทั้งเผ็ดทั้งเค็มเนื้อใสเลยดิพี่น้องสะดุ้งน้ำร้อน โอ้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  สร้างมาพี่น้องสร้างมา สร้างหน่อยมา
ระวังช้างข้ามถนน
โอ้โหสะเทือนยุบยุบเลยว่ะ เวิง แซ่บแซ่บ ถ่ายคลิปอยู่ แต่ว่ายำปูม้า เดี๋ยวเหอะมึงอ่ะ เห็นว่าสาวสาวข้ามมาใช่ไหมถ่ายคลิปอยู่กลับขึ้นไป ถึงมาแกมแล้ว กินทั้งตำบักม่วงทั้งยำปูม้าทั้งตำบักแตงในเวลาเดียวกันพี่น้อง คือตำบักแตง คือยำบักม่วง อือ เสียแต่กระดองมัน พี่น้อง ถ้าเล่มทีหลัง ก็เนื้อ พี่น้อง แซ่บ สั่งหน่อยมาเหลือนน้ำ ล่าลงอยู่ดีดิพี่น้อง แซ่บ พอกันที่หนานะจ๊ะเนาะสาวสารคามล่าพี่ล่าน้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ